บัดนี้วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สี่สิบเจ็ด ที่ข้าพเจ้า นายธนภัทร พริษฐ์สิทธางกูร ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สอง บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. สาม บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ แปด ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ สิบ รัตนสูตร ยานิทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวาอันตาริเคสัพเพวะภูตาสุมานาภวันตุ อัตโทปิสักกัจจสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมธาสัพเพเมตังกโรธา มานุสิยาปชายาทิวาจารโตจาหารันติเยภริงตัสมาหิเนรคถาอัปปมัตตา ยังกินจิวิตังอิทาวาหุรังวาสเกสุวายังรัตนังปะนีตัง นะโนสมังอาติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปะนีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ขายังวิราคังอมตังปะนีตังยะทัจจคาสักยมุนีสัมมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปะนีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเสฏโฐปริวันนยีสุจิงสมาธิมา นันตาริกัญญามาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปะนีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยปุคคลาอัฏฐสตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติ เตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหัพพลานิ อิทัมปิสังเครัตนังปะนีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสะคันเหนะ นิกามิโนโคตะมัสสาสนัมหิเตปฏิปทาอมตังวิไคหะ ลัทธามุทานิพุติงพุญชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปะนีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยะทินทักขิโรปัทวิงสิโตสิยาจตุปิวเตปิอสัมปคัมปิโย ตัตุปมังสัปปุริสังวทามิโยอริยสัจจานิอเวจปัสสติ อิทัมปิสังเครัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิ กินจาปิเตโหติปุสสะ ปุสัปปะมัตตานะเตภวังอัฏฐมมาทิยันติอิทัมปิสังเครัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ สหวสาทัสสนะสัมปทายตยสุธัมมาชหิตาภวันติ สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตัญจะสีรพตังวาปิยทัตถิกิญจิ จตุหาภาเยหิจะวิปมุตโตชาจาพิธานานิอภโภกาตุงอิทัมปิ สังเครัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ กิญจาปิโสกัมมังกโรติปาปะกังกายเยนะวาจายุทธเจตัสสาวา อาภัพโพโสตัสสะปฏิชาทายะอภัพพตา จิตตาปัทัสสวุตตาอิทัมปิสังเครัตนังปะนีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ วนัปปะคุมเพยถาภุสิตะเคคิมหานามาเสปะปัสมิงคิมเหตทุปมัง ธัมมวารังอเทสยีนิพพานาคามิงปรามังหิตายะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ วะโรวะรัญญูวรโท วราหโรอนุตตโรธัมมวรังอเทสยิอิทัมปิพุทเทรัตนังปะนีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขีนังปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิรัตตจิตตายติเกภวสมิงเตขีนพีชาอวิรุณหิชันธานิพันติทีรา ยะถายัมปะทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปะนีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตาริเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังพุทธังนามัสสามาสุวัตถิโหตุ ยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตาริเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังธัมมังนามัสสามาสุวัตถิโหตุยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตาริเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังสังฆังนามัสสามาสุวัตถิโหตุ สิบเอ็ดอาตินะ อาตานาติยปริตบทย่อ สัพพะโรคะวินิมุตโตสัพพะสันตาปวัชชิโตสัพพะเวรมติกันโตนิพุโตจตุวังภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง สิบสอง อทิตตปริยายสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาขยายังวิหารติขยาสีเสสัตถิงภิกขุสหัสเสนะตัตระโคภควาภิกขุอามันเตสิสัพพังภิกขเวอาทิตังกินจะภิกขเวสัพพังอาทิตังจักขุงภิกขเวอาทิตังรูปาอาทิตาจักขุวิญญาณังอาทิตังจักขุสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติ เวทายตังสุขังวาทุกขังวา อทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเคหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิ โสตังอาทิตังสัทธาอาทิตาโสตวิญญาณังอาทิตังโสตสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังโส โสตสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิ ทุเคหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิ คานังอาทิตังคันธาอาทิตาคานวิญญาณังอาทิตังคานสัมผัสโสอาทิตโต ยัมปิทังคานสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวา ตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเคหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิ ชิวหาอาทิตตารสะอาทิตตาชิวหาวิญญาณังอาทิตังชิวหาสัมผัสโสอาทิตโต ยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวา อทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินา อาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเคหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิกายโยอาทิตโตโพธพาอาทิตตากายวิญญาณังอาทิตังกายสัมผัสโส อาทิตโตยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินา อาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเคหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิ มโนอาทิตโตธัมมาอาทิตตามโนวิญญาณังอาทิตตังมโนสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตตัง เกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะกินาโทสะกินาโมหกินาอาทิตตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิ สุเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิ เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกจักขุสมิงปีนิพินทติรูเปสุปีนิพินทติ จักขุวิญญาเนปีนิพินทติจักขุสัมผัสเสปีนิพินทติยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติ เวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมาทุกสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติ โสตัสมิงปีนิพินทติสัทเทสุปีนิพินทติโสตวิญญาเนปีนิพินทติโสตสัมผัสเสปีนิพินทติ ยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมาสุขังวา ตัสมิงปีนิพินทติ คานาสมิงปีนิพินทติคันเทสุปีนิพินทติคานาวิญญาเนปีนิพินทติคานาสัมผัสเสปีนิพินทติ ยัมปิทังคานาสัมผัสสปัจจยาปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมาสุขังวา ตัสมิงปีนิพินทติชิวหายปีนิพินทติระเสสุปีนิพินทติ ชิวหาวิญญาเนปีนิพินทติชิวหาสัมผัสเสปีนิพินทติ ยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวา อทุกขมาสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติ กายสมิงปีนิพินทติโพธเพสุปีนิพินทติกายวิญญาเนปีนิพินทติกายสัมผัสเสปีนิพินทติยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาปัจจติเวทยิตัง สุขังวาทุกขังวาอทุกขมาสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติ มนัสมิงปีนิพินทติธัมเมสุปีนิพินทติมโนวิญญาเนปีนิพินทติ มโนสัมผัสเสปีนิพินทติยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวา อทุกขมาสุขังวาตัสมิงปีนิพินทตินิพินทังวิรชติวิราคาวิมุจติวิมุตตัสมิง วิมุตตมิติญาณโหติขีนาชาติวุสิตังพัมหมจริยังกัตตังคารณิยังนาปรัง อิทัตตายาติปชานาติติอิทัมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโต ภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปานะเวยากรณสมิง พัญญามาเนตัสสะภิกขุสหัสสะอนุปาทายะ อาสเวหิจิตตานิวิมุตติงสูติ สิบสาม อนัตตลักขณสุตตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาภาราณสียังวิหารติอิสิปตเนมิคทาเยตตระโกภควา ปัญจวัคคีเยภิกขุอามันมาเตสีรูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสานยิทังรูปังอาปาทายสังวัตเยะ ละเพทาจารูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสีติ ยัสสมาจากโคภิกขเวรูปังอนัตตาตัสสมารูปังอาพาทายสังวัตตินะสารพติ รูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหเสติ เวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสานยิทังเวทนาอาพาทายสังวัตเตยะละเพทะจะเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหเสติ ยัสสมาจากโคภิกขเวเวทนาอนัตตาตัสสมาเวทนาอาพาทายสังวัตติ นะจารพติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสิติ สัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสานยิทังสัญญาอาพาทายสังวัตเตยะละเพทะจะสัญญายะ เอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสิติยัสสมาจากโคภิกขเวสัญญาอนัตตาตัสสมาสัญญาอาพาทายสังวัตติ นะจารพติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาหิ อโหสิติ สังขาราอนัตตาสังขาราจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสังสุนยิทัง สังขาราอาพาทายสังวัตยุงละเพทะจะสังขาเรสุ เอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาเหสุนติ ยัสสมาจากโคภิกขเวสังขาราอนัตตาตัสสมาสังขาราอาพาทายะ สังวัตตันตินะจารพติสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาอเหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณัญจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสะนยิทังวิญญาณังอาพาทายสังวัตเตยะละเพทะจะวิญญาเน เอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสิติยัสสมาจากโคภิกขเววิญญาณังอนัตตาตัสสมาวิญญาณังอาพาทายสังวัตตินะจารพติ วิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสิติตังกิงมิญญาถาภิกขเวรูปังนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังพันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจัง ทุกขังวิปาริณามะธัมมังกัลลังนุตังสัมมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิ เอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมิญญาถาภิกขเว เวทนานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติ ทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปาริณามะธัมมังกัลลังนุตังสัมมนุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมิญญาถาภิกขเว สัญญานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติ ทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสัมมนุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมิญญาถาภิกขเวสังขารานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจจัง ทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมัง กัลลังนุตังสัมมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมัญญาถาภิกขเววิญญาณังนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังภันเตยัมปันนานิจจังทุกขังวาตังวาติทุกขังภันเต ยัมปันนานิจจังทุกขังวิปาริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเตตัสมาติหะ ภิกขเวยังกินจิรูปังอติตานาคตปัจจุปันนังอัจฉตังวาปหิทธาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวา หีนังวาปณีตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหามัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายทัตถพัง ยากาจิเวทนาอติตานาคตปัจจุปันนาอัจฉตาวาพหิทธาวาโอลาลิกาวา สุขุมาวาหีนาวาปณีตาวายาทุเรสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมะมะ เนโสหามัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตัง สัมมาปัญญายทัตถพังยากาจิสัญญาอติตานาคตปัจจุปันนาอัจฉตาวาปหิทธาวา โอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวา ยาทุเรสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหามัสมินะเมโสอัตตาติ เอวเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายทัตถพัง เยเกจิสังขาราอติตานาคตปัจจุปันนาอัจฉตาวาปหิตาวาโอลาลิกาวา สุขุมาวาหีนาวาปณีตาวาเยทุเรสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะ เนโสหามัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายทัตถพัง ยังกินจิวิญญาณังอติตานาคตปัจจุปันนังอัจฉตังวาปหิทธาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวา หีนังวาปณีตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะ เนโสหามัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายทัตถพัง เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกรูปัสมิงปินิพพินทติ เวทนายปินิพพินทติสัญญายปินิพพินทติสังขาเรสุปิ นิพพินทติวิญญาณสมิงปินิพพินทตินิพพินทังวิรัชติวิราคาวิมุตจติวิมุตตัสมิงวิมุตตมิติญาณโหติขีนาชาติวุสิตัง พัมหมาจาริยังกตังการานิยังนาปารังอิทัตตายาติปชานาติติ อิธามะโวจะภควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโต ภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปานะเวยากรณสมิงปัญญามาเนปัญจวัคคียานังภิกขุนังปนุปาทายาอาสเวหิจิตตานิวิมุตจิงสุติสาธุ